วันนี้เราจะมาลองกินทริปเปิ้ลเฟรนซ์เอแคลร์กันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย หน้าตามาดูน่ารักมากเลยดูสิ มีสามรสนะ น่ากินนะเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน อันนี้ก็เดาไม่ยากนะ ก็น่าจะเป็นช็อกโกแลตแหละ แต่มันดูดีมากเลยอะ ไส้แน่นมาก อร่อยมาก ไม่หวานมากด้วยนะ อร่อย อร่อย ด้านในก็มีไส้นะเพื่อนๆ ไส้เยอะเลยแหละ เดี๋ยวมาลองชิมอีกอันหนึ่ง อันนี้ก็วานิลานะ วานิลานี่ก็อร่อยนะ ไม่หวานมากเหมือนกัน อันนี้ก็จะน่าจะเป็นสตรอเบอรี่นะ สตรอเบอรี่นี่ก็อร่อยนะเพื่อนๆ อร่อยทุกรสเลยอะ ไส้เยอะทุกอันด้วย ส่วนตัวชอบนะ อร่อยมากเลย ไปลองชิมกันดูนะ